สบายดีสบายดี FC ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวคือเก่าเด้อขอต้อนรับสู่ช่องเกสรสาวภูไทคือเก่านะทุกคนวันนี้สาวเกสิพามาเบิ่งแถวบริเวณอ้อมเฮินสาวเกนี่แหละว่ามีเพิ่นแน่ครับวันนี้ก็ถ่ายคลิปเกี่ยวกับเวเฮินเวซานนี่แหละทุกคน ล้างถ้วยถ้วยก็ยังบ่ทันได้ล้าง กินมื้อเช้ากับตอนเที่ยง แล้วก็สิมาข้าวทุกคนเพราะตอนนี้ก็คือบ่ทันได้มาข้าวซ้ำ อันนี้ก็สิเป็นข้าวที่เกสิมาม่าวันนี้นะทุกคน เป็นข้าวที่เกกับอีแม่ไปเกี่ยวในคลิปก่อนๆนะทุกคนเป็นข้าวกลาง อันนี้ก็อีพอสีเองเนาะเป็นห้องสีน้อยในเฮือนนี่แหละ กากมันก็ ยังบ่ออกเบิดกับบางบ่อนก็มันยังมีเม็ดเต็มเนี่ยทุกคนเมื่อกี้สิหาเบิ่งก่อน ยังหลายหลายได้แต่มันเป็นน้ำพิษเลย นี่กลางมันทั้งเบิด เกก็สินำมันข้าวอันนี้ ไปฟาดก่อนเด้ทุกคน ยังเป็นข้าวเปอะอยู่เลยบางเม็ดก็ นำไปฟาดแล้วจังมาไหมก็สิมาฟาดก่อน มันบ่เยอะออกหมด นี่เกกระล้างไปสองสามน้ำแล้วทุกคนวันนี้ก็สิเอาเลยแล้ว เกสิมาล้างถ้วยต่อแล้วทุกคน น้องโอนก็ว่า มาซอยบัดนี้เนาะ มาซอยสาวล้างถ้วยบ่โอน หึ โอน เธอเต็มอยู่ เอาแกะโคนมตัวน่ะ เนี่ยตัวนี้ เนี่ยนะสีฟ้านี่เลยเอาจับเอานี่สีฟ้านี่ แกะฝาม่านแล้วก็ล้าง
น้ำออกบ่แม่ น้ำ เฮ็ดหยังอยู่สังเก
ล้างถ้วยล้างจานกับหลาน
หลานโตเลยแน่
หลานทั้งสองเลย น้องโอนก็เอ็ดกินบ่ มีแต่คนซอยเนาะ
มาพินดูล้างตีนเฮยแน่ตีนเฮยยัดแน่มาพินมาพินมาล้างอยู่พิน
เจ็บมันนี้ค่อยเตะโลด
นี่เจ็บ ล้างอุ้ยนี่
เออล้างถ้วยนี่
นี่
โน่โน่โน่ โอ้มีแต่คนซอยเนาะมันนี้เนาะ กินเสื้ออยู่บ่
ได้ ลูกเตอลูกเตอได้จ้า
กินแกเนาะ ไปซื้อเสื้ออีก
หินก็ได้ก็ยังเทแล้ว
ฮะ มันเป็นเทแม่มันบ่คือกระตุมันบ่คือกระโถง ได้กระโถงหินใครเนี่ยมันเป็นโอ่งนี่มันอยู่ที่
โอ้ในแดงเนี่ยคือเด็กขาวนะ
ไม่เห็น
โอ้ที่หายมาเลย
พอได้เช่าตุก
เด้อคันนี้มันมีสามคันนึงเนาะ ว่า มันสิได้กันตุก
ได้ไม่เอาคุยตัวนี้ตัวนี้ใหญ่กว่า
ฮะ เอาแม่นบ่ แม่นคือบ่เฮาซะ
10ตุกหรือ30บ่ได้
10ตุกก็40มันคืออาจยากแท้เนาะ เนาะ
กินน้ำไม้ปะ
ทำไมจิ๋วแท้
ไม่กินก็ได้
อันนี้เก๋ก็สิมาก้อยแจ่วกินส้มเด้อกินส้มมะขามเมื่อกี้ให้เก๋กำลังโถ้ยแล้วคิดน้ำแล้วแล้วมันนี้สิมากินส้มต่อ
โอ้โหมันเป็นแห้ง
ตามด้วยน้ำตาล
หลุมมันเป็นคน
ข้าวคั่ว
จางโอ้โห
ผักอย่างหน้าอย่างนี้เนาะ แล้วก็หมากพริกทุกคน แต่แซ่บ เบะเฮ็ดพ่อแม่
ทั้งมาน้อยสองตัว
ไปเป็นโพดบ่
มาแฟด
<laughs> ไม่เอาตะนางย่างเอาทุกคน
ไปเป็น
เอาตะนางย่างไก่ที่ไปย่างอันเผานั่นแหละ
เก่งขนาดเลยแล้วน้ำของท่าน
ซื้อมาแล้วก็มาย่าง
น้องเธอไปเถอะนะ
แล้วเขาสิไปพูดเด็กน้อยย่างไปฮอดทางใหญ่พวกนั้นก็สิเป็นทางใหญ่
ไปเพิ่มน้ำมาแม่
กินส้มน้ำกันได้ทุกคนเด้อ
นั่นนั่นนั่นพอปัดกงเนี่ยเอาน้ำ
กินส้มน้ำกันได้ทุกคนเด้อ ส้มค่ะ
ยังมือเชื่อนะ
ซื้อกินนมอยู่ปะ <laughs> นมก็อยากกินส้มเนาะ
อ๋อเนี่ย อ๋อของลูน่า นมไหม บ้า
ปะ ไม่อยากกินปลาแดะนะ
บ้า
ฮะ
บ้า
บ่ได้ค่อยบ่เยอะเป็นตูนะ อ้า no no no
บ้า
เอ๊ะเอ๊ะเบิ่งเบิ่งคอยปัดเถอะ มา มาคอยปัดเถอะ
บัว
คอยปัดเถอะ เด้อนี่
บัว
โนมีดนะเอ๊ะ
มันนี่
เพชรเด้ อยากกินน้ำ
น้ำ บัว โอ้ บัว
เพชร ไปเชื่อจะกินปลาบ่ เออตังมาเอ็ดเพอ ตังมาเอ็ดเพอ
มาดก มาดก
มาพอดีเฮ้อเจอเยอะป่ะ ป้อนนะไม่ขันหมาเยอะกะ ไปป้อนหมาไปสาขันหมาเยอะนะ
บัว
เพอเยอะสะ
บัว
เชื่อเยอะบ่
หมาหมอ แบบนี้ เงี้ยนะ
ฮะ
เอ๊ะ
กินส้มแล้วแล้วเก๋ก็มาเบิ่งอีพอสีข้าวเนาะทุกคน อันนี้ก็สิเป็นโรงสีที่ใช้ในครอบครัวนี่แหละโรงสีน้อยๆพอได้สีกิน อันนี้พ่อตอง พ่อแล้วบ่ห้องนี้นะ งามเนาะ งามแล้วเขาเปิ้งกับบ่มีเนาะพอนั้นนะพอแปลกบ่ ฮะ ดูทุกคน
ไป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  พันท้าย
ทุกคนมันอาจจะมีคอปเปอร์อยู่จักหน่อยแต่ว่ามันก็ดีกว่าเมื่อกี้นี้ที่เก๋มาไปนะทุกคน
สาม
โอ้ยน้องเซอร์ก็มาน้ำ
เรารู้เนี่ย
อ้อแม่เซอร์ เกือบกับว่าใส่เบ้าง หลานกะโอ้ยับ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  นะทุกคนห้ามอีพอสิเมื่อกี้สอบนึงได้ห้ามอันนี้บ่เครื่องถังนี้บ่หรือตัวนี้ก็แม่น ฮะ
ทางกว่า
เอออยู่ในสอบนี้บ่ เออ ห้ามอ่อนบ่นี่กะ
เบิ่งนี่เอาลูก
เอาถ่ายมันแล้วเนาะ
เอาคันท้ายลูก
ไปเอาเถอะ
จะแตะถังเนาะ
มาถ่ายเบิ่งมุมนี้กันทุกคน ตัวนี้ฮะสิเป็น
เอาลูกเลยบาดเข้าได้
อันนั้นเฮ็ดนางฟ้า
เอาลูกคันท้าย
ปลูกปีแล้วนี่ทุกคน
ท้ายลูกท้ายลูก
มันก็เน่ามาแล้วถงมันนะ มันเหลือแต่ธงดำๆนี่มีแต่คันได้เฮ็ดปีนี้กะ ได้เฮ็ดไหมเสื้อคอไหม
นี่ทำแต่จอนอ่อน
อ้าวโตเป็ดก็อยู่ฮะ
ไปลูกก็หาไปแล้ว
หลานเสือก็เฮามาเบิ่งโซอันสีเข้าทางขั้นค่ายพี่เลยนี่
อ่อน
ปลาเสือปะอ้อ
แม่
นะน้องหมูโอนอี หมูโอนเอ้ยเฮ็ดหยังดี เจ้าเก๋ปั้นข้าวอะไรทุกคนเมื่อวานนี้เก๋บ่มีเวลาถ่ายคลิปเพราะว่า คันถ่ายคลิปพัดอันนี้ก็บ่มีคนเฮ็ดนี่ก็สิเป็นกองเฟืองปั้นเมื่อวานนี่แหละ ทุกคน พอดีได้ประมาณ3เท่าคันเขาเกยืนแต่ว่าอยู่ในกล้องมันสีต่ำกว่าหน่อยนึง แถวบ้านเก๋ฮะเขาสิปูเฮ็ดนางฟ้ากัน เฟิงข้าวดอกข้าวกลางนี่แล้วเขาก็ มาโอบทุกคน โอบแล้วก็เซอร์ เพราะมันอัน แบบว่าเฟิงมันเป๊ะๆแน่ พอตำได้แล้วก็สิมาเซอร์หงตำแล้วก็สิ นึ่งไปเซอร์เซอร์หืดเลยนะทุกคน นั่นน้องโอนก็ตามเก๋มา แดดอยู่เดี๋ยวนี้กะ ผู้แรก อีกประมาณ 5-6 มื้อเก๋ก็สิได้ไปเกี่ยวข้าวอีกแล้วทุกคนเลยเพราะว่ายังเข้างานนี่เข้างานกะ ยังประมาณซ้ำเข้ากลางนี่ละซ้ำกะ ยังหลายก็เข้ากลางทุกคนเพราะว่าเฮอมันนะยังซีเฮอแต่ว่ามันเป็นเฮอใหญ่ทั้งเบิด จักแม่นจักมือจักสิแล้วคนเกี่ยวสองคนกัน10 ปลายมือก็จักทุกคน ทุกคนวันนี้นะเกสิพาทุกคนมาเบิ่งโซนเด้อโซนอันมือที่เกเฮ็ดคลิปปลูกผักได้ทุกคนเดี๋ยวนี้มันนะปงแล้วผักโบกะ แล้วก็เบน เบมะเขือ เบมะเพชรทุกคนติดอะไร นี่ฮอตโซนเร็ว จิขามมา ให้ทุกคนเบิ่ง แต่มันกะ เป็นกะหักกะเป็น เบน้อยๆนี่แหละทุกคนเลย นี่ ผักบงค่ะ นี่ทุกคนนี่เป็นต้นผักบง มันก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะ อีพอเอ็ดปูเพิ่มบันนี้นะ วันนั้นอีพอสิเอ็ดอันปุมาคือทุกคน เบิ่งฟังนี้ นี่ก็สิเป็น ผักโบเนาะทุกคน ใหญ่พอสิเสิร์ลาบเสิร์แกงแล้วทุกคนเลย แต่ว่าเรายังไม่ได้เสิร์ฝุ่น เพราะว่าบ่มีเวลา มันมีทั้งหมดกะ2 4 6 7 8 9 10 11 12นานทุกคน ดีพูนทางเข้ามาพูนนี้ ไปเกสิพาไปเบิ่งเบมาคือก่อน ว่าแล้วก็จังบ่งเอา นี่เบมาคือเอากันทุกคน อีกจักหน่อยก็พอบ่งแล้ว อีพอมันก็เฮ็ดขุมอยู่ นี่คน หาผักหอมผัด หากระปุกน้อยๆนี่ต้นน้อยๆหนึ่ง นี่ก็สิเป็นเบมะเพชร เบมะเพชรก็หากระติด เอา น้องโอนมาตัดเลยน้องโอน สบายดี FC แน่
ดี
สบายดี
ดี
FC
ดี
ทางฟังไทย
ไก่
และ
แกะ
ทาง
ตัง
ฟัง
ปัง
ลาว
เก้า
ขอบใจ
ก็ไป
ที่
อื
ขอบใจที่ติดตาม
นั่นนั่น
ช่องเกสร
นั่นนั่น
ช่องน้าสาวคอยเด้อ
นั่นนั่น
หึ
เอ๊ะ
บ่เข้ากันอ่ะปะสิออกละปะ มาน้ำกันปะเมะเด้เมะเด้ โอนลักมาแม่นบ่นี่ เมะเฮ็ดขังโอนแล้วโอนคือมาได้หึ
สี่
แน่นโห โอนลักมาแม่นบ่ ปะปะปะ บ่ได้บ่แล้วทุกคนต้องพามาเบิ่งโซนก่อน งามบ่โอ้เบิ่งเกิบน้องโอน <laughs> เกิบยาก เกิบใหญ่กว่าคนหลาย งามบ่ผักมีปุนะ โอนยายกินบ่ผักโบนี่บ่ เอา บ่เยอะบ่อยากกินเพื่อซะ ฮะ โอนยายกินเพื่อ บ่เยอะเพื่อ ยายกินบ่นม นมก็บ่เยอะอี ยายกินเพื่อซะ บ่เยอะเพื่ออีอ่ะบายบายกล้องนะ
ไป
ต่อไหม
ไป
มีข้าวทุกคน ก็ยังสุกแล้ว เออสุกแล้วเข้ากัน
สาวเจ๋ เฮ็ดหยังอยู่สาวเก๋
ใส่ข้าว
ใส่ข้าวเฮ็ดเผลอ
ใส่ข้าวกึ๋น
แล้วเซอร์อีหยังตอนนี้นะสาวเก๋
หืม
เซอร์อีหยังใส่ข้าวแล้วกา
เจอติ๊บ
ติ๊บติ๊บอยู่ใส่สาวเก๋เอาเพิ่มมั่งแน่ อีติ๊บนึงเด้ติ๊บนึงเด้
โอ้ยแซ่บเลยสงสัยกินข้าว
นี่มีสองติ๊บหรือมีติ๊บเดียวสเก๋
หืม ฮ้อนฮ้อน
สเก๋
ใช่ใช่เขาเย็นซ้ำจะเบิ่งเลยเด้อนี่เด้อ
สเก๋สเก๋
ถ้าอุ่นเสียก็กิน ได้เฮาน่ะ อันนั้นก็รู้มันบ่
สเก๋สเก๋
แม่ได้บ่ตัวเราฮะ
สเก๋โศกฟังแน่ อีติ๊บนึงนะ เอาจับกอง สเก๋มีจักติ๊บติ๊บข้าวนั่น
ต้องติ๊บ
สเก๋กำลังเฮ็ดเพอตอนนี้
กำลังสิอุ่นแนวกิน
อ๋อ ไปนั่น
ไปเบิ่งกันเนาะ ทุกคนตอนนี้ก็มาเบิ่งแนว ต้มเป็ดเมื่อวานนี้ สู่อันเขาปั้นข้าวกินนะทุกคน เด็กก็สิมาอุ่น ก็สิใส่กิโลไปคุกิโล ต้องคำแน่น้อยนึง มาเกียนถือให้ก่อนจังหน่อย อ้าวฮ้อน
ชม
มาเลย
อาสเก๋
ขอบใจเด้อ
ของเธอลูกกระถ่ายบ่เห็นหน้าเลย โอเคสาวสเก๋ โอเค
เอาบ่วงก็มี
ถึงใส่แซ่บ้งไปน้ำแล้วมั้ง
ลืมละ หามันหลายหลายมาเจียน
ที่เห็นควันในเด้อก็เลยบ่ได้เห็นชัดซ้ำเลย
นี่ก็มี เบิดละ ไปคูต้องส่ง5 โมงป่าย9 นาที3
น้องแน่
ได้ติ๊บหนึ่ง
มันออกมาที่ตอนกลางคืนนะ
อ๋อตัวผู้
ตัวแม่เด้ตัวแม่เฝ้าไข่
ตัวผู้มันออกหากินกลางคืนมันห้องอยู่ให้มัน ขุยมัน
ตัวแม่เฝ้าไข่บ่ ถ้าห่างเลอบ่มีตัวแม่บ่มีตัวผู้เจ้สะ
มันก็แปลว่าหาง
หมายถึงแบบ
นอนหากิน
บ่โฮมกันนะน้องแฟดมากี่ร้อยถ้ากินบ่
โอ้โอน คือบังเคยแถโอน 2 3 4 5 6 7 8ไม่กินกี่ร้อยตัวเหิงเยอะเลย
ได้บ่โอเค
ขี้มันโอน ทุกคนตอนนี้ก็เฮ็ดกินแล้วแล้วเด้อมี ต้มเป็ดจีล้อหน่อยนึงกับตำมะฮุ่ง กินข้าวนำกันนะทุกคนพี่แฟดอีพ่ออีแม่ตำมะโถ <laughs> ตำมะโถเด้อทุกคนอีพ่ออีแม่พี่แฟดกับน้องเกียนกับสาวเกเด้อมากินข้าวนำกันเด้อทุกคน
ครับลงก่อน
เดี๋ยวสาวเกก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเกสรสาวไทยเด้อทุกคนบ๊ายบาย
ลงก่อน